เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon Friend เจ็ดเก้าห้ากันด้วยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Roblox กันในแบบที่มีชื่อว่าตัวรอดจากครอบครัวของตำรวจนั่นเองวู้ฮู้ เฮ้ยเอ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 ้ยใจเย็นๆใจเย็น
ไอ้โง่
ใจเย็นๆกันใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคเฮ้ย
โง่
มาคิดว่ามันจะรอดไปไหมอ่ะเจ้าที่รักฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไปกันเลยไปเลยดีกว่าไปเร็ววันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนสามคนเลยแหมสุดยอดไปเลยไปดูกันว่าจะปั่นป่วนแมปนี้กันขนาดไหนนายคิดว่า
เริ่มสับพันโยแล้วกูไปดีกว่า
อุ้ยออบบี้
จะรอดกันไหมอ่ะว้า
วาย
obby obby ไปเร็วไปเร็วโอ้ยฉันตามหลังไงเหรอเนี่ย
อืม
เฮ้ยอย่าปล่อยฉันตามหลังดิ
อี
easy easy
ไม่ก็
อ้วน
easy easy ไปเร็วไปเร็วคลิปนี้เรามาหนีปะพลกันเฮ้ยฉันมาแล้ว
มันก็เป็นกูวะเฮ้ยใครมันวางหนาม
Leave me alone
คลิปนี้เรามาหนีประพลกันดีกว่าประพล
พ่อตาย
เลี้ยง
มันคลิปนี้เรามาหนีประพลกันดีกว่าอ่ะ
อันเจ
เอาเอาลงไงวะอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตะโกนอย่าตะโกน ไปเร็ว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 ไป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 
เอาไปไปไป
ทำไมทุกคนผ่านกันง่ายอ่ะยกเป็นชั้นอ่ะ
ก็มัน easy โอเคตาย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไป
สวัสดี
โอ้ยยังไม่ได้หยิบมาเลยไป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 
โอ้ย
อืม
ไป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 เร็ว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 วู้ฮู้ เฮ้ยมันยกขึ้นว่ะมันยกขึ้นมันยกขึ้นเฮ้ยโดดโอเคไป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 
โอ้ย
อ่าไปเร็วโดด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 ชีบอืม
เลเซอร์มึงก็เร็วเกิน
เออ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยทิ้งทีมงานทั้งหลายแล้ว <laughs> โอ้ทีมงานสองคนผมไปอยู่ด่านสี่หมดแล้วสองคนอยู่สี่อีกคนอยู่อีกสองคนอยู่สามเอ้ยคนเดียวอยู่สาม
ครับ
ไปแล้วไปแล้วเปิดประตูหน่อยครับ เอ้ยมันมาแล้ว
ไปทางไหนต่อวะ
มันมาแล้วที่รัก ใช่ค่ะไปจับมันเร็วอย่าอย่าให้ปล่อยมันอย่าให้มันหนีไปได้นะโหทุกคนเหมือนมีคนโดนจับมาด้วยไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยพวก
เออไปเร็วฮาน่าฮาน่ามาเร็วฮาน่า
ที่ร่อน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 
ไปเร็วไปเร็วดึง เฮ้ยใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
หก
เช ไปเร็วเพื่อนๆทิ้งประพลกัน
ไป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  มีอารมณ์
เฮ้ยอ่า
ไปเลย ใครอ้วนก็ลงไปครับใครอ้วนก็ลงไปใครอ้วนก็ลงไปผมไม่ได้อ้วนนะผมไปแล้ว
ผมไม่ได้อ้วนผมไม่ได้อ้วน
กูไปดีกว่า memory กูเติมแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ว่า
ไปใครอ้วนลงไปใครอ้วนลงไป ใครอ้วนลง
แม่งมีหมาด้วย
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้สัก
เอ้ย เออไป
งาน
เฮ้ยหมาเซวารุสหมาสามไอ้ยหมาสองหัว
หน่อย โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วเราโอ้ยมัน โอ้ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูดิวะ
โอ้ บอลโฟนเปิดประตูให้ตูนหน่อยบอลโฟนเปิดประตูให้ตูนหน่อย
อ๋อ
นี่
ไม่
ไปของเค้กเลยนะคะ
ตุนเฟรม เอส ซี พี เก้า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 
โอ้ยใจเย็นๆสิ ไปกันเลยไปกันเลย
เอ้ย
ไปกันเถิดนางเอ้ยโอ้ยฉันมาแล้วเฮ้ยมันไต่
ไป
ตุนอยู่ไหน
กำแพงมาเลยนะเว้ย
เอ
ตุนอยู่ไหนให้ไททันเหรอ
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยข้างล่างเหมือนเป็นลาวะลาแวะเลยนะฮะเนี่ยใช่ไหม
ไม่ตุนอยู่ไหน
อยู่ในใจเธอเสมอไง
ตุน เอต้องอะไร
ป่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้พ้น
เอาบันไดมาด้วยดิ
ยา
ไปเร็วไปเร็วไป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 ฉันหนีแล้ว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 หนีไปก่อนฉันหนีไปก่อนฉันหนีไปก่อน
ไอ้ตุนอยู่ไหนวะ
โอเค
ทำไมขยับไม่ได้วะอ๋อเดินเตะลูกบาส
อ๋อมึงอย่าเดินเตะลูกบาสดิ
อ๋อผิดกฎกติกาใช่ไหม
ฉันนอนอยู่นะ
รับ
เอ้ยแล้วกูมาอยู่ไหนเนี่ย
ไป
ฉันนอนอยู่
การ
โอ้ยลื่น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 จะมาลงไปตรงนั้นมันลื่นทำไม
เจอตุนแล้ว
ว้า ว้าใครมาดูฉันฉันกำลังนั่งขี้อยู่เฮ้ยเจอแล้ว
ไปกันต่อ
ไปกันเถิดนางเอ๋ย
เออพังออกไปดิ
ไปเร็วไปเร็วลงแล้วอ่ะ
ต้องทุกรอบ
นี่อย่าลืมเอาเอาเอาเหล็กด้วยดิเอาเหล็กด้วย
โอ้ เออว่าทำไมเราไม่เอาแล็กกันวะ
เอว
โอ้รวบไปก่อนเลยตรงนี้นี่มันนานใช้ย่อยเลยนะเนี่ย
เอาเฮ้ยเหล็กร่วง โน่เหล็กร่วงร่วงตามกันได้วะ
เฮ้ยมีชื่อโชว์เกมเมอร์ด้วย
มันยากตรงไหนวะมาเร็วโอ้ย
ลองไปลองไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านะ
คุณอย่าขวาง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่นะ
เอ้กู <coughs> กูมาด่านที่สิบสามแล้วนะเว้ย
ไปแล้วเว้ย เฮ้ย ดูนั่นสิลูกดูนั่นสิ
อยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้
จ้าลูก
มันจำสแกร์
ทำอะไรกันอยู่ อ๋อมันเหมือนมันอยู่ห้องกันกันอะ
เย่ อันนี้อะไรเนี่ยมีเอ่อขี้มูก
ตึนตึนตึน
ขี้มูก
ฉันไปก่อนแล้วฮ่าฮ่า
โอ้
มึงเรียก
ฮ่าฮ่าอีมากเลย
เนี่ยที่นี่ว่าเออมึงที่นี่มันคุกหรือว่าอะไรวะเนี่ยโรงงานกากนิวเคลียร์เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่คน
ลองดูดีๆดิมันมีใส่ไว้
ไอ้มันไอ้นายรีบมาเลยไอ้นายอยู่ด่านห้าคนอื่นเขาไปด่านสิบกว่าๆเนี่ย
ไอ้พวกกากไอ้
ไอ้ของฟรีนะไอ้ของฟรีนะไอ้ของฟรีของฟรี
ใครนะ
ไม่ต้องบอกก็รู้ฟรีของกูบอกเลย
ไอ้ ไอ้เหรอไอ้เหรอ
เฮ้ยมีด่านขับรถด้วย
เดี๋ยวเรามาขับรถแข่งกันดีกว่า
ไม่ต้องบอก
กูต้องรอไว้เนี่ย
รอก่อนรอฉันก่อนรอฉันก่อน
เห็นรถป่ะเห็นรถป่ะเห็นรถป่ะ
อันนี้อะไรด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่มีสมาธิขับไม่ไม่มีสมาธิกระโดด
เห็นเห็น
ไหนว่ารถ
เห็นรถป่ะ
ไหนวะทุกคน
เดี๋ยว
ทุกคนครับใครเห็นรถบ้างคอมเมนต์บอกผมมาได้นะฮะ
โอ้ยไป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 
B C
ไป
เดินเดินไปเดินไป
โอเค
D E F G H อ่าขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
โอเค
ชึบ
แล้วมันแล้วมันตกพื้นไหมคะ
เอ้ย
ได้
เราจะไปไหนเนาะ
ตกพื้น ตกพื้นแล้ว เอ้ยเอ้ย
ไปเร็วไปฉันไปแล้วฉันไปแล้วฉันไปแล้ว ฉันไปแล้วฉันกำลังไปฉันกำลังไป
โผล่มาโดนคนท้ายแน่
ทีนี้นะ
โอ้โห
มัน มัน
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
เอามัน
นี่มันอะไรครับเนี่ย
เลย
เอ้ยอย่า
กวนมัน
ขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 จะโดนนะพวกนี้
เกิดเป็นกบเลยเกิดเป็นกบเลย
เราไปกบเราไปกบอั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 บ
ดักมันดักมันดักมันอย่าให้มันมาได้
ที่ไหนทิ้งเต้
ไอ้นี่ ไอ้พวกนี้
ยำกับบอก
เกี่ยวกับหม่อม
ยำกับบอก
เอ้ย
ว่าแล้วทุก จะได้ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว
เออนี่ สามสองหนึ่งไปแล้วเว้
ไปเลย
ยไปแล้วไปแล้วกด G speed กด G speed กด G speed ไปแล้วเว้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปงาน
Enjoy while practice keep imagine ไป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  ไปไปไป ย้อน ไปเร็วไปเร็วหนีแล้วหนีแล้วไปแล้ววู้ฮู้
ไป
หาย
ตอนแรกกู
ไปไปไป
เลย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วหนีดีกว่าหนีดีกว่า
โอเพ่นเดอะเจ้า
ฉันนอนอยู่
เปิดครับ
ถึงเวลาแล้ว
ตัวอะไรวะเนี่ยตัวซอมบี้อ่ะ
ซอมบี้ผู้หญิงอ่ะเร็วเราต้องหนีแล้ว โอ้เหมือนมันทำร้ายเลยนะเนี่ย โอ้เปิดครบยังเปิดครบยังไปอีกคนไปอีกคน
ครบแล้วเปิดครบแล้ว
ครับ
ไปเร็วช่วย ช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนเร็วเรียบร้อยผ่านแล้ว
มันตายแล้ว
โอเค กด
เฮ้ยเอาไขควงจากไหนวะ
ไม่บอก
อ๋อ มันก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยว่ะ
โอ้โหย
อ้าวถึงว่าบอสบอสยิงแม่ง
เว้ยบอสได้หรอบอสได้หรอ
เอวเอว เอว เอว
กูกูยืนอยู่บนนี้กูกูยังยิงได้เลยทุกคนคิดดูแต่แทบไม่ต้องลงก็ได้นะเอาแต่ต้องลงลืมไปมันติด
เอว
มันเป็น
แล้วก็เล่นอยู่ข้างๆพอเฮ้ยมันทำอะไรของมันนะ
เอ้ยนี่มันเป็นเด็กน้อยอะมันเป็นเด็กน้อย
ลูกลูกตำรวจไงลูกตำรวจไงเราบอกแล้วไง Police Family ไง
มันเป็นเด็กน้อยอะฆ่ามันเลยเด็กไร้เดียงสา
เออเด็กไม่ดีเด็กไม่ดีเนี่ยเด็กไม่ดีเด็กไม่ดี เด็กไม่ดีเด็กไม่ดี เร็วเร็ว
โอ้โหขัง
ทำตัวให้มันดีๆหน่อยหนูเอ้ยเบ police zone นะฮะที่เป็นลูกชาย อ่ะมามามาตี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 แล้วตีมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วระเบิดเลย
เอ โลบล้อลงลาวาตา
เปิดโอ้โห
แต่เดี๋ยวสิพวกนายจะรีบไปไหนกันนะพวกนายจะรีบไปไหนกันเร็วหันมาหน่อยสิ
เอ้ย
ไปแล้วเว้ยตุนเฟรนไปก่อนเอ้
รถไฟ
ก็สำหรับคลิปนี้
เพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่น
ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ไป
จริงว่า
ไปแล้ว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 นี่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 